อืม
เป็นตัวเป็นตนนี่แหม่ผีนั่นแหม่
นี่บ่ล่ะแกอยาก
จักเดียวเท่าย้ายนั่นเท่าเท่า
อืม
เขาเอิ้นอ่าผีกระสือ
อืม
แล้วก็คืออีดีเด้
เออ
อืม
แล้วก็คือผีอีดีไม่ใหญ่นี่นุ่งเสียบักกะแรง
อืม
ยาวออกมา
โอ้มันขาดเอดีผู้นึงว่ะ
ฮะ
เอดีเนาะมันขาดเอดีเว้ย
เอาคือว่าเอาแกมา
ไปหน้องค่ายไหม
ไปยัง
ไปหน้องค่ายไหมแกไปเอาไปทำเมียมา
เออมือคู่ละปอบมันอะไร
แกไปทำเมีย
เอาเว้าเรื่องผีบ่ทันแล้วอยู่
เอ๊ะ เลี้ยงมา
ใส่เสียมากะแลงเพียงใด
มานี่พวกกองไทยเขาก็เขาก็ไประวังนะระวังนะระวังนะ
ฮะ
แล้วก็ออกมาอีดี
หึ
แล้วก็ออกมาอีดีไม่ใช่นะ
ออกมาเป็นตัวเลยบัด
ออกมาเป็นตัวคนนี่แหละแล้วว่า แล้วว่าจะกินตับเพิ่นนะ
อืม
เอ้าเขาเห็ดเอาหรือมันยังไงเนาะ
สาวเป็นหยังสาวหวาน
โอ้เสี่ยมคุณแหละลูกไส้ลูกไส้แม่นมณีวัน
อิ่มหลับนอน
เออเบิ่
เออสระแอคือกันล่ะพี่น้อง
ปาด
เฮ็ดเพชรกาแฟให้พอ
พี่แม่น
นอนนี่ยังไปเลยต้อง
มณีวันส่งกาแฟให้
โอ้สบายเว้ย
พ่อใหญ่แหลมแหมคือคักแต่ว่า
อ้าวนี่แหละแก้วแรกในประเทศไทย
อืม
ในโลก
อืม
ปรารถนาอยากเห็นหน้าแล้วก็ได้เห็นแล้ว
อย่าปรารถนาจะเห็นหน้า
พัดลมยังใส่ได้เลยบอก
เออแต่
เจ้าของเพลง
อืมเจ้าของเพลงนี่ติ
แต่พระลงก็ยังใส่นา
เสื้อตัวนี้เท่ครับเนาะ
อืม
ฮะ
เสื้อตัวพอใส่
บู
เออคนว่าแตงมากขึ้นเอาหางกล้วย
ปา ด
เท่ครับ
โอ้นะ
เขาเลยบอกเป็นลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเครียด้ว่าหมดแล้ว
โอ ปาดใส่หอยตุ่มหูเนาะโอ้คือเท่พอตุ่มหูมัน
จ้าบอีหลี
กูก็
เออ
คันอยูหูนี่เป็นตุ้มหู
คันแม่นบ้านเราสมัยตะกี้พ่อใหญ่จอมนี่นี่
อยู่อยู่ไสบัดนี้
พ่อใหญ่จอมขับรถ
ถ้าอยู่หูเป็นตุ่มหูอยู่ไสบัดนี้
ขับรถส่งนักเรียนนี่เด้
คันใส่บ่ลื่นก็เป็นตุ้มบ่ลื่น <laughs> เออคันใต้คันใส่ใต้ลงไปนี่เป็นตุ้มอื่นได้บ่นี่
อ่ายกตัวอย่างในตุ่มหยัง
ตุ้มหู
บ่บ่ตุ่มหูมันเอาแล้วตุ่มหยังเออ
ตุ้มหูเอาแล้ว มันจะเป็นตุ้ม
อืม
อันระยองเขาบอกไหม
อืม
ตุ้มฮี
เออตุ่ม
ระยองเขาว่า
พอ
ระยองฮี
เออ
อืม
ระยองบอก
มันเจ้าอายุปานนี้แล้วนี่ยายหนุ่ยเลายังหึงเจ้าอยู่บ่
ตัวมันขึ้นมันเว้นนี่เขามันขึ้นเขาเอาปลาไหลมาให้สองตัวตัวท่อแขนนี่ไหม
ฮะ เออ
กูจีเทศที่ไปเบิ่งวะนะ
เออ
กาแฟไหมน้อง
กูจีหึงตัวเนาะ
เออผู้สาวที่เอามาให้
เอามันคือรถไฟเก่า
อืม
หือ
รถไฟเก่าสามสิบปีเลยยี่สิบปีเลย
เลาเลารู้จักกันบ่ยายหนุ่ยเลารู้จักกันบ่
เอออันนั้นก็โทโทรมาบงจากกาลเทศะ
เอ อ
มงจากว่าจังหวะใดเขาจะอยู่จังไดเขาจะอยู่ร่วมกันบ่
เออ มันก็เลยเกิดประเด็น
ถ้าเกิดประเด็นเกี่ยวของปากข้างละเมื่อคืนน่ะ
อืม
กาแฟบ่น้อง
บ่ครับ
เอาพ่อเมาซื้อให้ลูกพ่อก็บอกให้ฟัง
อ้อ
พ่อบ่ปฏิเสธดอก
เออ
บ่ปฏิเสธดอก
บ่
พอแล้วแปดนาทีกว่าแล้วไทย
ไลฟ์สดคือหยังนั่นเออ
ก็มีตอกตอกแตกแตก
เด้อเอา
ไทยเป็นสารคดีดิ
นะ
คือไทยคักไทยเนี่ยสิ
อ้าวพี่น้องเอ้ยนี่ละบ้านลูกชายแมนมณีวัน
เออ
ครับ
เออ อันนี้ลูกชายแมนมณีวัน
เออ เออ
เนี่ยเจ้าของไฟงามนี่ไฟเลยพี่น้อง
กุ้งนางฟาร์มครับกุ้งนางฟาร์มควายงามพญาแล
ยังก็
กุ้งนางฟาร์มครับ
ทุ่งนางฟาร์มทุ่งนางฟาร์ม
กุ้งนางครับ กุ้งนาง
ฮะ
เอาจะดีว่า
กุ้งนางฟาร์มควายงามพญาแล
กุ้งนางกุ้งนาง กุ้งนาง
โอ้กุ้งนางฟาร์ม
อืม
กุ้งนางฟาร์ม
เออ
บ่แม่นคิดพ้ออิหยังสิเว้าไปจั่งซั้นเดะ
เอาทำนี่เด้อพี่น้องเด้อได้หลายแล้ว
<laughs> ได้หลายแล้ว
เออหลายนาทีหลายนาทีแล้วเอาสำหรับอันนี้ขอบุญขอบคุณ เอากดไลค์กดแชร์กดผักอีตูผักตะไคร้
เออ
กดแม่ประตูแนวล่ะเออ
เออ
เออกล้วยงามโอ้สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ
เอาไปลงช่องเสือด้วย
ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียว
ไปเจ้า
ไข่เจียว
โอ้ย
กินกุ้งบัดนี้กินกุ้ง
กินห้อง
กุ้งกุ้งกุ้งอะเห็นบ่
ที่ว่ามันกินห้อง
อืมแหมกินกุ้งแหมกินกุ้ง
คนน่ะแม่บ่เนาะ
ถ้ามันเค็มผมเลยใส่น้ำตาลให้นะพ่อลองกินแล้ว
เอาเอาน้ำตาลใส่พอนะมันจะ
มัน
ขมบ่
มันจะขมหลาย
มันพอดีเลยแม่มไอ้สาโทรมาแล้วอ้ายบัดนี้
เอาเปิดมาก่อนเนาะ
สรสาปากเปีย
ที่
อย่าฟ้าวอ้ายเอ้ย
บ่หวานบ่ล่ะ
ไลฟ์สดอยู่
เบามันก็บ่เบามันไข้แน่แล้ว
บ่เจ้าแข็งแรงอยู่เจ้าบ่เป็นหยังดอก
มันอยู่เนี่ยเบาไว้ก็
เออ อืม อิ่มบ่ว่าหั้นนี่ มาพ้อโอ้ย มาพ้อเขาเขาเจ้าเฮ็ดก้อยไปท่าพอดีแนวมักเนาะเพิ่น
เอามากินข้าวกินน้ำที่ผู้รองนี่
หือ
ฮะ ลองหาพ่อหาแม่ดีกว่าดอกกัน
เรื่องไผล่ะพ่อ
อ่า
เรื่องไผกับสร้างพ่อสร้างแม่แล้วเนี่ย
เออเรียกไปซักว่าซักแล้ว
เอาเพียงบอดโจดีกว่าห่วยตกงานนี่แน่เลย
บอกแก้วเลยบอกว่าอยู่เขาว่าแก้วบักครั้งเล่นมั้ง
ฮะ โอ้ยเห็ดเห็ดออมหน่อยเห็ดต้มหน่อยมาประกอบเป็นสดร้อนๆมา
สี่โมง
อืม อืม
เอากันมับเลย
ไปเบิ่งควายสองล้านเจ็ด
ใช่ก่อน
เสียเตยซื้อ
มารุ่นบ่ต้องยาก
ตัว
สองล้านเจ็ด
มา
ฮัลโหลเพื่อน
น้องบอกปลาบ้าน
อยู่ไหนมาเนี่ย
แม่งอะลูกว่าสิ
ซื้อรถ
อืมบ่เบียร์บ้างสารทุกมือไหม
เนาะทนายเนาะหากินนำศาลตั่วเนาะ
ยืนหนึ่งแม่นข้าวยืนเมา
เออ มันมีเบียร์หาขึ้นแต่สารไปหัวเนี่ย้
ก็คงแม่นได
เนาะโอเค
เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่
ผูกแขนป้อนไข่
ติ่งเล็งเตียงบัดนี้
อายืนห้องให้น้ำตาพังยาว
เออถือของง่ายยังก่อนจำได้ไหม
มือเขาเอิ้นขวัญอายืนขาสั่นกอดขวดเหล้าขาว
นั่น
มืออิหยังไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้บ่ได้เลย
บ่แต่งแหมแต่งไว้แหมหยังแต่งให้ผู้ใดแหม
เดี๋ยวเสื้อมันเขาเลยมั้งมันได้
อืม
ได้เสิงแม่นเขา ได้เดาเสาก็คงแม่นนาย
เจ้าบุเขียนป้อนใคร
เมื่อเจ้าผู้แขนบอนใคร ได้เจอของใหญ่ดีใจยาวยาวเนี่ย
ตัดเขาเอื้อนควร
ตอนเขาเอิ้นขวัญแม่ยืนขาสั่นกอดขวดเหล้าขาว
อืม
ยืนหนึ่งนั้นใส่แม่นเขา
เออ
อายืนเมาเมืองเขา ตรินลิงตริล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 ิ
นั่งเขียนมื้อนั้นตินั่งเขียนอยู่ท้ายรถมื้อนั้นติ
เออ
เอ้าบัดบัดเขียนเพลงก็จื่อได้เอ้าเห็นหนังคือคือทรงแบบ
เห็นครับ อีหลีคนแจงนี่สิเป็นที่เบิดผู้ประพันธ์ก็รอกันแล้วไม่เลื่อน
บ่อีหลีเดะ ผมเห็นเลาอั่นนั่งเขียนเพลงอยู่ทางหลังเลาตั้งใจซะเดะเลาแบบ
มาเสียวก่อนล่ำไปให้เบิ่งอยู่เนาะ
ผู้ประพันธ์เพลงเลื่อน
ล่ำมันตัวมันคิดมันคิดผิดหวังว่ามันเรื่อง
โอ้กะสิขายให้แต่บักคิดนั่นดิพูดว่าบักคิดอย่างเดียวแม่นบ่กลุ่มเป้าหมาย
มันดีดีเลยพวกมัน
เออสิแม่นแต่งมาไก่แต่งมาให้บักร้องให้บักคิดฟังผู้เดียวใครบักคิดหมุน
โอ้ย มาสงสารมาคิดเดอกมันเพปันฝ่าพา ได้ยินแต่คนสาว่าผู้สาวเอ็ดเส้นเวียนเกี่ยวเกี่ยวสนองบอกคิดนี่มันบ่ได้เป็นนักร้องมันของเกี่ยวแนวประดับนี่แล้ว
อืม
เนื้อโตนมันเดขับนับแต่สนบ่ถึงลอย
อืมทำนองอุบล
เออ ดีดีเด้เสียไปให้นี่เบิ่งอยู่
บักคิดติพ่อ
อัดอัดอัดสิว่าเด้
บักคิดหรือบักสิบ
บักซึบักคิด
ใครบักคิดอย่างเดียวยังว่า
บักคิด
เป้าหมายไอ้แม่นฟังก็ว่าได้ผู้อื่นฟังกันธรรมดาเพราะมันเป็นมันแต่ว่าบักคิด
อืม
หมอพวกมันลึกกว่านี้เด้
เว้านัวหัวม่วนครับ
เอาไป
มันไปเมาซอยซอยจุ
พ่อแหลมสร้างความม่วนความซื่นให้พี่น้องครับผม
อ๋อบักคิดนี่เมา
มัน
อยู่นำมีแม่น
ซอยจุ
คลิปนี้
แม่งเลย
ว่ามันไป
ยายแหลมสัมภาษณ์พี่แมนมณีวรรณ
เขาเขามาเอาขึ้น
ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ